สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำต้มซี่โครงหมูถั่วลิสงกับหัวไชโป๊นะคะ เครื่องปรุงตามนี้เลยค่ะ เราไปเก็บถั่วกันก่อนนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้ปลูกแบบนี้ก็ซื้อถั่วจากตลาดมาต้มได้นะคะ นี่พอดีมีวัตถุดิบแบบนี้เราก็นึกเมนูที่มันเกี่ยวข้องขึ้นมาทำอะค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่าย นี่ค่ะได้ถั่วมาแล้วนะคะ เราก็มาเด็ดออก พอเด็ดขั้วแล้วเราก็ร่อนเอาดินออกก่อน พอดินออกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะคะ นี่ค่ะ ล้างแล้วก็แกะเอาแต่เมล็ด ถ้าเม็ดถั่วสดๆแบบนี้เราก็มันจะหวานอร่อยมากเลยค่ะ แล้วหัวไชโป๊นี่เป็นหัวไชโป๊หวานนะคะ เราก็มาล้างน้ำซะก่อน ใช้ซี่โครงหมูแล้วแต่คนชอบนะคะ นี่ใช้ซี่โครงหมูอ่อนค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเราก็เตรียมมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ก็เราก็เอาซี่โครงหมูมาใส่ในน้ำ น้ำนี่ยังยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ เราซี่โครงหมูใส่ไปก่อนเลย เพราะว่าเราต้องการให้ความหวานจากกระดูก ออกมากับน้ำ หลังจากนั้นเราก็มานำมาตั้งไฟค่ะ เขาก็จะค่อยๆร้อน เอ่อ ความหวานจากกระดูกก็จะค่อยๆออกมาค่ะ พอเริ่มเดือดเราก็ต้องช้อนฟองนะคะ เพราะว่าเราอยากให้น้ำต้มเราใสๆเราก็พยายามคอยช้อนฟองออกให้หมด แล้วเราก็ตุ๋นอย่างเงี้ยไปประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ให้ซี่โครงหมูเปื่อยนะคะ ไฟอ่อนๆให้มันเดือดปุดๆ ถ้าใครใช้เตาแก๊สก็หรี่ไปไฟต่ำเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ใส่หัวไชโป๊ลงไปค่ะ พอเริ่มเริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่หัวไชโป๊ลงไป แล้วก็ตามด้วยถั่วลิสง ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ก็ใส่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเค็มมากกว่านี้ก็เพิ่มได้ แล้วก็ใครที่ชอบ ผงปรุงรสหรือหรือชูรสอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านไม่ทานค่ะ แพ้ค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลย น่ากินไหมล่ะคะ เรียบร้อยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ